ของวันนี้ก็คือการใส่สระลีนะคะทุกคนตกใจเลยจ้าชาวเขายังมอง <laughs> เพราะอะไรกูใส่ผิดจ้าใส่ <laughs> ไ,ไม่สวยเลยเพราะว่าไม่เคยใส่ <laughs> ใส่ครั้งแรกใช่ไหมคะนี่ <laughs> มองไม่เห็นอยู่ดีอะ่ะ <laughs> ป้าเราเข้าไม่ได้อืมเพราะว่าแบบใส่สั้นกูไม่ต้องกังวลเรื่องใส่สั้นเลยค่ะยาวมากโอย่างเดียวกันนะเราก็ปล่อยเลยแล้วกันง่ายๆเราไปซื้อตั๋วใช่ป้าวันนี้แล้วอยู่ดีเขาบอกมันฟรีเราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงฟรีเขาตอบมาเราก็ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเราค่อยไปถามอีกทีนะแล้วเขาก็ตอบว่า่ในเรื่อวายซึ่งผ่านไม่ใช่เด็ดเลย You get introduce introduce your yeah. there What, what? What? Interview? Excel? Interview? Oh, okay not need. <laughs> Where are you from? Thailand. Oh, Thailand. Yeah. <laughs> Where from? Malaysian? Malaysia. Oh. Yeah. Bye. Oh. Thank you. Me, my friend said, so maybe I'll come over there and do shopping. Different coming to India. Come shopping? Oh, yeah. <laughs> Thank my voice that, that is studying oh. like <laughs> music. <laughs> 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 ป็นแบบไปอยู่นั่งเรียนโรงเรียนเลิกแล้วค่ะที่จ่อยาเป็นป็นทียนที่เดินกลับบ้านคงงไหมฉันว่าฉันงงนะเเเหอยเาี่รถเีรถเป็นเดือ่อออกค่ะทุกคนตอนนี้คืออยู่ที่คิงพาเลทนะคะซึ่งตอนนี้อย่าสนใจชุดเราเลยนะเพราะว่ามันหลุดลุยเหมือนแร่นะคะกับหลุดกลางทางทื่เนี่ยคือแใหญ่มากว่แบบ แบบเราไม่สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะเพราะว่ายังมีคิงของที่นี่อยู่นะคะทุกคนขึ้นไปบนนี้ด้วยนะแ็เราก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปทำอะไร